ดูก่อนนี่
ดูอะไรอ่ะ
เวลาแม่ขึ้นมา
อืม
ครั้งแรกเลยอ่ะ ครั้งแรกเลยนะ
อืม
แม่ยังไม่เคยใช่ปะ
เคยแล้วไง
ไม่ใช่แบบว่าครั้งแรกที่ยังมันยังเครื่องยังไม่ร้อนอ่ะ
อืม
เครื่องยังไม่ร้อนแม่ก็ปลายเท้าเนี่ย
อ๋อนึกว่ากระโดดลอยตัวเลย
ไม่ย้อย นี่ ปลายเท้าเนี่ย จับแล้วก็เนี่ย
ประคองไว้
ประคองอย่าไม่ต้องจับแน่นเพราะถ้าเกิดแม่จับแน่นมันจะลังมันเสียศูนย์
อืม อืม
พอเสร็จอันเนี้ยเขาเรียกว่า ถ้าอีแก่ เนี่ย อีแก่
อืม
อีแก่ยงโย่ พอแม่ อีแก่ได้แล้วแม่ก็เป็นเด็ก
อืม
นี่เด็ก เนี่ยถ้าเด็กลอยยัง
อืมอืม
เออลอยแล้วนะ
อืม
ประคองก็ได้ไม่ประคองก็ได้
อืม
ต่อมา ก็เป็นอะไรครับเหยียบลูกโป่ง
วัยรุ่น
นี่เหยียบลูกโป่ง
อ๋ออ๋อ อ๋อทำแบบนี้ก็ได้
อืมเหยียบลูกโป่งเลย ทั้งหมด <coughs> วัดที่ความรู้สึกว่าหมายถึงเอาความรู้สึกเราเป็นเกณฑ์อะว่า
อืม อืมอืม
ให้เกิดความต่อเนื่องอย่าไปเร่ง
อืมอืม
แล้วก็ไม่ไม่เบาเกินไปโอ้แต่แค่ไม่เบานี่ก็ ลากเลือดหมายถึงว่าเออเรียกยาชื้นบาอะไรเหงื่อแตกแล้วโอ
อืม
เคปะ
อืม
อ่ะลองดู